สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับ MACD นะครับ พอดีผมไปโพสต์ไว้ที่กลุ่มนะครับ ก็ใครมีไอเดียนะครับ หรือว่าอยากพิสูจน์กลยุทธ์ตัวเองเนี่ย ก็ให้ทักมานะครับ พอดีมีพี่คนหนึ่งนะครับ สนใจเรื่อง MACD นะครับ ผมก็เลยจัดให้ไปเลยนะครับ ห้ากลยุทธ์นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาเนาะ กลยุทธ์ที่หนึ่ง กลยุทธ์ที่สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้กลยุทธ์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น MACD ธรรมดานะครับ ตัดขึ้นตัดลงนะครับ สองกลยุทธ์แรกเนี่ยเป็น MACD อันนี้ตัดศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือใช้ เอ่อ Mac Mac Line Main Line ครับ Main Line ตัดตัดกับ Signal Line นะครับ อันนี้คือจะเข้าเหมือนกันนะครับ พอไม้ที่สามเนี่ย โหมดที่สามเนี่ยก็จะเป็นโหมด Martingale ธรรมดาละ ใส่ระยะใส่ pip ใส่ Martingale เข้าไปนะครับ ไอตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Divergence นะครับ Divergence มี Trailing Stop นะครับ มี Break Even นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบการ Money Management แบบพิเศษนะครับ เอา MACD มาเป็นหลอตแล้วก็เอาระยะ เอ ที อาร์ นะครับ มาเป็นระยะนะครับ ก็กำไรทุกตัวนะครับ ก็ทุกตัวเนี่ยก็คือ run ที่ เอช หนึ่ง อี ยู นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดปิดนะครับ แล้วก็ Optimize ค่าได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยค่าโรงงานที่ผมเซตไปเนี่ยคือกำไรทุกตัวครับกำไรทุกตัวนะครับ อย่างเช่นตัวตัวนี้ครับนี้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Martingale นะ win rate เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวก็จะสูงหน่อยครับตัว standard เนี่ยตัว standard ก็รอดาว ยี่สิบเก้าจุดสี่ ครับ อันนี้ อาร์ อาร์ ก็ประมาณ หนึ่งต่อสอง นะครับ win rate ก็อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเดือนก็ประมาณ สี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นตัว standard ตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่สองตัวที่สองก็กำไรขึ้นมาเยอะมาหน่อยนะครับ สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นดอดาวลดลงนะครับ แม่นขึ้นนะครับ อาร์ อาร์ ก็เกือบ สองจุดห้า เลยนะฮะ อาร์ สองจุดห้า ได้ครับ win rate เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวดาวลดลง win rate เยอะอ่า win rate เยอะขึ้น อาร์ อาร์ เยอะขึ้นนะครับ อันที่สองครับ อันที่สามก็เป็น Martingale เมื่อกี้ฮะ นี่ฮะนี่ก็จะเป็น Data Backtest ผมไม่ได้แปะให้ไปให้เนาะ ครับ อันนี้ก็เป็น Data Backtest เนาะกราฟ ถ้าเป็น Martingale กราฟก็จะตรงแบบนี้นะครับ นี่ก็คือกราฟแบบธรรมชาตินะธรรมชาติ อันนี้ก็เป็น Martingale เอ่อ อันสุดท้ายครับ แบบพิเศษเนาะกราฟก็จะ smooth หนึ่งเป็นไม่เชิง Martingale นะครับ ก็คือเอา อินดี้มาทำเป็น อ่า ระยะเป็นหลอกตามความมั่นใจนะครับ ตัวอย่างนะก็ใครสนใจก็โหลดไปใช้ได้นะครับ มีอะไรก็แนะนำมาเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ